วันนี้นิดพาทุกคนขึ้นเขากันค่ะ ไปดูเทศกาลชนวัวบนเขาของคันโตน Valais นะคะ ปกติทุกปีจะจัดช่วงปลายเดือนกันยาของทุกปีนะคะ จัดแค่ 2 วันนั่นคือวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ ถ้าใครจะมา สามารถมากันได้นะคะ ไม่มีบัตรค่าเข้าไม่ได้เสียค่าเข้านะคะ ก็สามารถมาเดินชมกันได้ค่ะ ปกติแล้วปลายเดือนกันยาแบบนี้เกษตรกรจะต้อนฝูงวัวลงเขาเพื่อไปเก็บในโรงนานะคะ เพราะว่าหิมะจะมาแล้วเนาะ ก็จะเป็นการประดับตกแต่งให้น้องวัวนะคะ เป็นการขอบคุณในตลอดฤดูกาลที่เขาให้ผลผลิตเรามาค่ะ ตรงนี้จะเป็นรูปภาพที่เด็กๆวาดรูปวัวนะคะ ในโรงเรียนเนาะเขาก็จะเอามาจัดแสดงโชว์ในเทศกาลนี้ด้วยค่ะ คนค่อนข้างเยอะค่ะ เพราะว่าอากาศดีนะคะ ตรงนี้เขาจะสาธิตวิธีการทำชีสให้เราได้ดูนะคะ ว่าต้องอุณหภูมิประมาณไหน เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในงานกันค่ะ ชีสย่างนะคะ ปกติเขาก็จะกินกับเครื่องเคียงค่ะ จะมีแตงดอง หัวหอมดอง แล้วก็มันฝรั่งต้มนะคะ ในงานจะเป็นการกินดื่มเต้นรำนะคะ สนุกสนานสะท้อนถึงวัฒนธรรมที่ผ่านมานะคะ นั่นก็คือหลังจากที่หมดฤดูกาลนะคะ ชาวฟาร์มเราก็จะมาเฉลิมฉลองให้กับความเหน็ดเหนื่อยที่ผ่านมาที่ทำงานกันตลอดฤดูกาลนะคะ ก็จะเป็นการกินดื่มเต้นรำร้องเพลงนะคะ
Elle restait grisée, sans volonté. À m'inquiéter.
ฝั่งนี้จะเป็นสนามชนวัวนะคะ ใครชอบดูก็สามารถมาดูได้ค่ะ แต่นิดเองไม่ชอบดูนะคะ ก็เลยจะไม่มีคลิปให้ทุกคนดูค่ะ ไปชมบรรยากาศก่อนกลับบ้านกันค่ะ
Ils veulent toutes rentrer maintenant, regarde.
กลับบ้านกันค่ะทุกคน เป็นอีกหนึ่งวันที่สนุกมากเลย นี่บรรยากาศ ตอนนี้ก็4 โมง5 โมงเย็นแล้วนะคะ กลับบ้านกันค่ะ บ๊ายบาย